มาเด้อขวัญเอ้ย ขวัญลีลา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  ขวัญเจ้าจงมายังคิงพลัน ดวน ให้สุขสมเนียงให้ขวัญแพงทุกบรบวน
อันดับแรกก่อนจะนำจิ้งหรีดไปลงทอดนะครับ ก็คือการจับจิ้งหรีดจากบ่อที่เลี้ยงนั่นเองครับ บ่อที่เลี้ยงตามคลิปนะครับ เป็นการหล่อด้วยปูนซีเมนต์ครับ แล้วก็มีแผ่นไข่เป็นบ้านของจิ้งหรีดนั่นเอง เพื่อให้จิ้งหรีดอยู่ เราจับใส่กะละมังนะครับ เพื่อไม่ให้จิ้งหรีดปีนขึ้น
จังหวัดเมืองใต้ที่จะบรรยายฟังกันให้สุขี ดอกทุ่งป่ากระบี่ดอกสีตรังเมืองตรังพุทธรักษาชุมพรราชพฤกษ์ นครศรี
ขั้นตอนต่อไปนะครับ ก็คือนำเอาจิ้งหรีดที่เราจับในกะละมังสีแดงเมื่อกี้เนี่ยมาล้างกับน้ำนะครับ เพื่อ ล้างสิ่งสกปรกที่ติดตัวจิ้งหรีดออก เพื่อทำการต้มต่อไปครับ นำเอาจิ้งหรีดที่สะเด็ดน้ำเมื่อกี้แล้วนะครับ มาใส่ในหม้อต้ม ใส่น้ำเล็กน้อยครับ เปิดไฟในอุณหภูมิที่ปานกลางนะครับ ใส่เกลือลงไปในหม้อเล็กน้อยนะครับ เพื่อดับกลิ่นคาวของจิ้งหรีดนั่นเอง ใส่กระเทียมและใบมะกรูดเพื่อเพิ่มความหอมครับ
สงขลาดอกกาลงสตูลเอื้องเงินล่วงระนองนามอง
เอาจิ้งหรีดที่ต้มสุกแล้วนะครับ ไปเทในที่กรองครับ เพื่อเอาน้ำออกให้เหลือแต่ตัวจิ้งหรีดนั่นเองครับ ใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะครับ ใช้ไฟปานกลาง ต่อมาก็หั่นกระเทียมซอยๆนะครับ เพื่อใส่ลงไปในกระทะให้มันมีความหอมกลมกล่อมอร่อย ใส่จิ้งหรีดนะครับ ลงไปในกระทะ ใส่ใบเตยลงไปเล็กน้อยนะครับ เพื่อเพิ่มความหอม พอจิ้งหรีดสุกได้ที่แล้วนะครับ ก็นำเอากระชอนเนี่ยมากรองน้ำมันออกครับ เมนูแรกที่เราจะทำกันวันนี้นะครับ ก็คือลาบจิ้งหรีดครับ วัตถุดิบแรกนะครับ ก็คือที่เรากำลังใส่ลงไปก็คือน้ำเชื่อมนั่นเองครับ เพื่อเพิ่มความหวานคลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใส่พริกป่นลงไป ใครชอบเผ็ดมากก็ใส่เยอะ ใครชอบเผ็ดน้อยก็ใส่น้อยๆครับ ใส่ลงไปในทัพพีนะครับ โรยให้ทั่วจิ้งหรีดแล้วก็นำมาคลุกเคล้ากันได้เลย อย่างที่สามนะครับ ก็จะเป็นข้าวคั่วนั่นเอง ลาบนะครับ ต้องมีข้าวคั่วเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่ามันอร่อยมากจริงๆครับ ใส่ตามที่เราชอบแล้วก็โรยลงไปเลยครับ ใส่รสดีเล็กน้อยนะครับ ใครชอบนัวก็ใส่ไปเลยจุกๆ อันดับสุดท้ายนะครับ เราก็จะใส่ผงลาบไปนั่นเอง ไม่มีผงลาบจะไม่ใช่ลาบเลยทันทีครับ ใส่ลงไปตามที่เราชอบนะครับ แล้วก็คลุกเคล้าโคเรโคเลให้เข้ากันเลยครับ อย่างสุดท้ายนะครับ ก็คือน้ำปลานั่นเอง เพื่อเพิ่มความนัวให้ลาบจิ้งหรีดของเราครับ โรยต้นหอมผักชีเพื่อเป็นการตกแต่งและเพิ่มความหอมให้ลาบจิ้งหรีดของเราเนี่ยน่ากินยิ่งขึ้นครับเมนูที่สองของเรานะครับ ก็คือเมนูจิ้งหรีด original เองครับ มีวัตถุดิบเครื่องปรุงนะครับ ที่คล้ายคลึงกับลาบจิ้งหรีดครับ แต่เราจะเพิ่มพริกไทยป่นลงไปครับ และเราจะปิดจบด้วยการโรยใบมะกรูดหั่นลงไปนะครับ แล้วก็กระเทียม พร้อมทั้งใส่แม็กกี้ครับ เพื่อเพิ่มความเค็มความนัวความอร่อยลงไปครับ
อุบลหุ่งเรืองเมืองธรรมดินแดนตำนานฉลาดล้ำภูมิปัญญา นอบน้อมพระสังฆาลาผู้ทรงอภิญญาสง่าล้ำบารมี ห่มเย็นสลานสุขสีหมู่เฮาน้องพี่มีพระธรรมนำใจ ราชาธานีเสวานาไหลหอมโหมใจยึดมั่นกันมาน้อม วันทนายืนมันนิรันดรข้าขอถวายดอกพรน้อม